ตัวใหญ่อยู่ครับ มีอาการหมูบเลยครับ หมูบเลย โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ย โอ้โห ตัวงามครับ ตัวงาม ปลาช่อนไซส์สวย สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับ พบกับนันหนองไฮคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดอยู่ห้วยลำเตาครับ ห้วยลำเตา บ้านภูดิน อำเภอปทุมรัตต์เนาะครับ จั่งมาติดตามมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนสิใส่ต่อไป ก็ขอความกรุณาครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้นันหนองไฮผู้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาเพิ่งพาอาศัยมาหาอยู่หากินมื้อนี้
เอา
ให้ไปตลอดปลอดภัย ให้ได้ปลาหลายๆ มาขอกินยาพ่อใหญ่ หาข้าวกับอาหารหวานข้าวสุแนวมาถวายยาพ่อใหญ่ ให้ลูกหลานอย่ามีภัยอันตราย คุ้มครองป้องกันรักษา พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เอา มานิมนต์มาสันนี่ ลูกหลานสิไปสันทางพุ้นต่อ เป็นเจ้าพ่อ เจ้าภูมิเจ้าที่มาสัน
เด้อ เจ้าภูมิเจ้าที่ ผู้ปกปักรักษาหนองน้ำปลาบ่อนนี่เด้อ ลูกหลานมาหาปลา มาหาอยากหากิน มีแนวมาถวยมาถวาย เป็นน้ำปานะอย่างดี อ้าว ฉันก่อน ผู้ข้าฉันก่อนลูกหลานเด้อนี่เด้อ เอา เจ้าพ่อเจ้าปู่ ย่าพ่อปู่ฉันแล้ว ลูกหลานที่ไปฉันเด้อ ไปรับเศษเด้อบัดนี้เด้อ ให้ลูกหลานมันมาเด้อ ย่าพ่อปู่เอ้ย
เอา บัดนี้มาฮอดหม่องใส่แล้วเนาะครับ ได้หาข้าวมาสู่กันกินซะก่อน ก่อนสิลงไปใส่เบ็ด เอา ในช่วงที่หากินข้าวนี่มีหยังแหน่ล่ะเนี่ย มันก็น่ะ
มีอาหาร
มี
หลากหลายชนิด
มีหลาย มีลาบปลา มีลาบ อันแกงปลาคือบ่แกะออกนี่
แกงปลา แกงปลา
แกงปลา ปลากระป๋อง มี
แกงปลาหนองใดเนาะ
โอ้
อ่อม มีอ่อมไก่
เอา แนะนำสมาชิกที่มามื้อนี้นะครับ มานำกัน4คน ผู้ที่แรกครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ หมวดชายหนองบึงครับหมวดชายหนองบึง
มันคือเก่า
มันหมานคือเก่า ผู้ต่อมาไอเสื้อแดงนักเลงเทวดาเนี่ยเนาะ เนี่ย
ของแท้ของแท้ของแท้
เสือแอนของแท้ครับ
ของแท้
ดอนดำเกิง
อืม
ดอนดำเกิงเฮา
ของแท้
ของแท้ครับ
วาด
ผู้ต่อมามันเนี่ย
ครับดีครับ
ผู้ต่อมาเนี่ย
ดีครับดีครับ
ครับ หมวดวันลบหนองไฮครับ
หมวดลบหนองให้ครับ
หมวดวันลบหนองไฮ
หมวดลบใส่เบ็ดเมื่อปี
ทีมงานเดียวกัน ผิดกับเมียยำไหนออกมาใส่แต่เบ็ดนี่ก็ได้
หมวดลบใส่เบ็ดเมื่อปี
หมวดลบใส่เบ็ดหมดปี เมียว่าพาเล่าไปใส่เบ็ดนะขี่ข้านให้เล่าจมพะนะว่า ขี่ข้านฟังจม <laughs> เอาผมนั่นน้องให้กำลังทายถ้ำครับกติมากินน้ำมูเพิ่นนี่แหละครับ เดี๋ยวไปกินน้ำมูเพิ่นกัน นี่คือหมายที่สิใส่ไปเนาะครับ เป็นลำห้วย ทาง ขวามือนี่แหละครับที่สิไปทางขวามือทางซ้ายมือก็คือเสือแอนดอนดำเกิงมันไปแล้วเนาะครับมันไปแล้ว ทางสองฝั่งทางพุ่นครับสองฝั่งทางพุ่นก็ ผู้หมวดวันลบ กับผู้หมวดชายหนองบึงเพิ่นไปทางพุ่นพูนมันยกมือให้อยู่พุ่นครับ มันหมานเด้อ ครับ ทางพุ่นสองคนทางพี่สองคนตีคู่กันไปครับมาเมื่อนี้สี่คนครับ เอา สิใส่ หลังนี้แหละครับ วันนี้ได้เงี้ยหวกครับ เงี้ยหวก นี่นะครับ เงี้ยหวกเดี๋ยว ปักเงี้ยหวกเนาะครับเนาะ ปักเงี้ยหวกกับปักโกกหางมันเนี่ยครับ ต้นหางปักเนี่ย อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ปักให้อยู่ประมาณนี้ ก็เสียบลงน้ำครับเสียบลงตรงนี้ เดี๋ยวก็จะใส่ต่อไปทางบุญครับ เดี๋ยวช่วงนี้สิขอใส่เบ็ดไปเรื่อยๆให้มันแล้วซะก่อนเนาะครับ แล้วก็สิจังสิได้ไล่กลับคืน มีแต้มมีโตก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องในเมืองครับ ช่วงนี้ก็สิใส่เบ็ดไปให้มันแล้วกันครับ ใส่มาแล้วประมาณ 3-4 หลังก็สิใส่ต่อให้มันหมด มื้อนี้เบ็ดมาประมาณ100นึงนี่แหละครับ เอาจังมาติดตามกันเนาะครับเนาะใส่เบ็ดมาฮอดหมู่นี้ <coughs> รู้สึกฮ้อนแดดคักฮ้อนคักฮ้อนแหน่โอ้ยต้องนั่งพักเซาเมียซะกันครับบ่ไหวมันแดดฮ้อนโพดนั่งพักจะข้าวจังสิไปใส่ต่อครับใส่มาแล้วก็ทางนี้ครับทางฝั่งนี้ใส่มาแล้วหัวจะได้ประมาณจัก30กว่าหลังนี่แหละครับบัดนี้ก็สิใส่ไปทางพี่แล้วครับพี่ไปพี่แล้วก็วนโค้งไปทางบนครับเดี๋ยวนั่งพักเซาเมียจะข้าวก่อนครับโอ้ยฮ้อนหลายมื้อนี้ใส่มาถึงหลังสุดท้ายแล้วครับหลังสุดท้ายเหลือเบ็ดอีก3หลังครับเหลือเบ็ดอีก3หลังสิไปต่อสิไปใส่ทางเก่าพุ่นละครับใส่ทางที่ใส่มาพุ่นละครับนี่แหละครับใส่มาสุดสะพานพอดีครับสะพานนี้ก็คือสะพานถ้าข้ามไปอีกก็มีหม่องใส่อยู่แต่ว่าเบ็ดมันใกล้สิหมดแล้วก็เลยบ่ใส่ครับเดี๋ยวสิย่างกลับคืนไปทางเก่าเนี่ยเนาะครับเนาะย่างกลับคืนไปแล้วก็ต่างยามไปนำอันนี้หมดเหยื่อก็สิเปลี่ยนเหยื่อเนาะครับเนาะเอามาลุ้นนำกันครับว่ามันสิมีแต้มมีโตบ่ถ้ามีแต้มมีโตก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งติดตามนำกันครับยามมาแล้ว10กว่าหลังครับบ่ทันมีหลังถืออยู่ครับย่างยามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะทางนี้ก็บ่มีอาการเหยื่อยังเหลืออยู่คือเก่าครับทางนี้ก็เหยื่อเหลืออยู่ครับนี่คือจันของเพิ่นครับเป็นหลอบดักปลาครับจันเพิ่นเอิ้นจันยามปลาเข้ามามึงก็ดิดิ้นคนละอยู่ในนี่แหละครับส่วนมากสิเข้ามาเป็นคู่นะครับเพิ่นมาเฮ็ดจันไว้ดักปลาไว้เนาะครับเนาะเอาหากินไผหากินมันผู้ใส่เบ็ดก็ใส่ไปผู้ใส่จันก็ใส่ไปครับบ่ว่ากันเอาหลังนี้ก็เหลือ หลังนี้ก็เหลือ เหยื่ออยู่ หลังนี้ก็เหลือครับเหลือเหยื่ออยู่ ไหนเหลือเหยื่อก็ย่างพาเลยเนาะครับ ย่างพาเลย ไหนหมดเหยื่อหรือเหยื่อตายก็จังสิเปลี่ยน นะครับ อันนี้เหยื่อดีๆอยู่ครับ นี่ กันเพิ่นอีกอันนึงครับเนี่ย ดักปลา เอา หลังนี้ก็ มีเหยื่ออยู่ครับเอา ถ้ามีโตมีแต้มก็จังสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับมาเบิ่งหลังนี้ครับว่ามันโดนแล้วครับเนี่ย มาเบิ่งหลังนี้ครับมาเบิ่งหลังนี้ เอา ว่ามันดึงอยู่ครับ เดี๋ยว กันนะ โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอโอ้ปลาคอปลาคอโอ้ยอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งโอ้ยเบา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  เป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ ปลาคอครับเห็นไหมครับ ปลาคอเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับ โอ้ เป็นปลาคอตัวงามครับหมานเอามื้อนี้มันหมานนะครับเด้อมื้อนี้มันหมานตัวเล็กแข่งหมานแล้วครับเอา เก็บครับ เก็บก่อนครับ ครับหลังนี้เห็นดึงอยู่ครับดึงอยู่ครับ ปลาอย่างมึงเดี๋ยวเขาขึ้นมามึงเนาะครับเนาะ โอ้เดี๋ยวเห็นแล้วปลาคอครับปลาคอ ปลาคอปลาคอ ปลาคอครับ โอ้มาลบนี่เป็นห้องกัน ปลาคอครับ เนี่ย ปลาคอเอาปลดเลยครับ อันนี้ก็ถือครับ โอ้ปลาคอหน่อยครับปลาคอหน่อย โอ้ย ของยังเลยนะ เอา เอา ปลดเลยแหละครับเนี่ย ปลดเลยปลด มาหันดึงดูครับ เบ็ดยังเหียการ โอ้ถืออยู่ครับมีปลาคออยู่ มีปลาคออยู่ เดี๋ยว ปลดเอาครับของ ปลาคอครับ โอ้ วางข้อปนนี่แหละครับ เอา เก็บครับ เอา ดึง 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 ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ หลังนี้ถืกแล้วครับ โอ้โห โอ้ เป็นปลาค่อครับ เป็นปลาค่อน้อย บ่น้อยปานใด เอา โอ้ย อุ้ย หลุดพอดี เออ ทั้งเบ็ดเกาะฮะนี่ โอ้ย ทั้งปลาหลุดทั้งเบ็ดเกาะนี่ครับ ใครอยู่ จับได้อยู่ โอ้ ทั้งเบ็ดเกาะ ทั้งปลาหลุด เอา เก็บครับ ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 40 นาทีครับ ตะเว็นก็กำลังสิตกดินครับ ยามเบ็ดมาได้ปลามาประมาณสี่ห้าโตแล้วครับ เดี๋ยวสิยามต่อไปอีก เหลืออีกประมาณจัก 40 หลังเนาะครับ เดี๋ยวสิยามต่อไปเรื่อยๆ หม่องใดมีแต้มมีโตก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง FC ทั้งหลายได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ หลังนี้ก็ถืกอีกแล้วครับ ถืกอีกแล้ว งานดึงอยู่ โอ้ เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อ ค่อครับ โอ้ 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 ปลาค่อครับ เป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อน ตัวพอได้ป่นอยู่แล้วครับ พอได้ทำน้ำพริก คือลุงเนตรพาลุยเพิ่นว่าตัวนี้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตปลดเนาะครับเนาะ ปลดเลยครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ ใครอยู่ นะ ปลดครับ ทางนี้หมูเลยครับ อู้ อู้ มีอยู่ครับ มีโตอยู่ มีโตอยู่ครับ เป็นปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อน เอา เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ มันถืออยู่ครับ โอ้โห ปลาค่อครับ ปลาค่อ เห็นไหมครับ เป็นปลาค่อครับ เนี่ย ขึ้นมาปลดครับ โอ้ย เนาะ ปลาค่อ เอาขึ้นมาปลดครับ เอา ถืกแล้วครับ หลังเนี่ย ถืกแล้ว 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 ดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ นี่ครับ โอ้ ปลาค่อครับ เห็นไหมครับเนี่ย ปลาค่อ เอา <laughs> เอา ปลดเลยครับ ขณะนี้เวลาทุ่มกว่าๆ เกือบสิ 2 ทุ่มเนาะครับเนาะ มายามเบ็ดรอบแรกครับ ได้ปลาค่อน้อยแล้วตัวหนึ่งครับ หลังนี้เป็นจังไดเนี่ย โอ้ หลังนี้หมดเหยื่อครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเหยื่อกันครับ หลังนี้มีอาการครับ มีอาการ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อครับ เป็นปลาค่อครับ เอา เดี๋ยวขึ้นมาปลดครับ ปลาค่อ เอา ปลดเลยครับ หลังนี้มีอาการครับ หมูบเลยว่างั้น โอ้ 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 มีปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่ มีปลาอยู่ ดึงอยู่ เอา ขึ้นมา โอ้ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ เอา เก็บครับ หลังนี้มีอาการครับเนี่ย หลังนี้มีอาการ เอามึงครับ เป็นปลาดุกครับ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเอาปลดครับ หลังนี้ถือครับ นี่ถือแล้วหลังโค้งเลยโค้งเลยโค้งเลยเอาโอ้เบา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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ปลาคอครับ ปลาคอตัวงามอยู่ครับเนี่ย เอา ถอดมาสักขึ้น โอ้ยของไรสิ ตัวงามครับตัวงามครับเต็มกำเลย ตัวงามตัวงามเอา นี่ครับ ตัวงามเลยครับ เอา ขออนุญาตปลดครับ หลังนี้ถือครับ เป็นตัวอยู่ครับเนี่ย โอ้เป็นปลากดครับ เป็นปลากดเป็นปลากด ปลากดครับ เนาะเอาขึ้นมาปลดครับ ปลากดอีกแล้วครับ ปลากดอีกแล้วปลากดอีกแล้ว ของโอ้ของ เดี๋ยว ลงไปปลดก่อนครับนี่นะครับปลากดตุว่างั้น ตัวไข่อยู่ครับ ปลากด เดี๋ยวปลดเลยครับเด้อ หลังนี้ก็ถือครับหลังนี้ก็ถืออุ้ย ดึงเข้าไปในเถอะ โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอครับ เอาเบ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 า เบา เอา เดี๋ยวขึ้นมามือครับ นี่ครับ กระโถพอปนอยู่ครับ บ่ตัวน้อยปานใดพอปนอยู่ครับ เก็บด้วยครับ หลังนี้ถือ ปลาข้อน้อยครับ ปลาข้อน้อย ปลาช่อน เอาขึ้นมาครับ โอ้ย มาอยู่หม่องสั้นแท้เนี่ย เอา ติดโปดเลยเหรอครับโอ้ยหลุดซ้ำโอ้ยเอาไปไปไปขันปล่อยไปโอ้ยเอา หลุดหลุดซะ เอาถือแล้วครับ เอา ปลาคอครับปลาคอ คอปลาคอ เห็นไหมครับ ปลาคอปลาคอ เอาขึ้นมาครับ โอ้โห ฮะ ปลาค่อครับ เอา พอพ้นอยู่ตัวนี้ ตัวไข่อยู่ เอา ปลดครับ หลังนี้ก็ถืกครับ เป็นปลากาครับ ปลากา เอาขึ้นมาปลด โอ้ ปลากาครับ เอา ปลดครับ ย่างกลับขึ้นมาก็ถืกแล้วครับหลังนี่ โอ้ ปลาหยังเลยนี่ โอ้ ปลาตอง ปลาตอง เอา มื้อนี้ได้ทุกชนิดปลาโลด ปลาตอง ปลากด โอ้ เอา ปลาตองก็เอา เอา เก็บครับ เอา ย่างกลับมา ย่างกลับมาถืกแล้วครับนี่ ปลาดุกครับ ปลาดุก อู้ ปลาดุกครับ เดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับเด้อ ปลดก่อน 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 นี่ครับ ปลาดุกตัวเมื่อกี้นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ตัวงาม ตัวงามครับ โอ้ บักเหลืองอุ้ยหุย บักเหลืองอุ้ยหุยตัวนี้ กอด กอด กอดอยู่นี่ นั่น เอา เก็บครับ เก็บ หลังนี้ถืกครับ โอ้ย โอ้ย เอา ปลาค่อน้อย น้อยปานใดหรอกวะ เอา พอได้ป่น พอได้ป่น เก็บครับ ถืออยู่ครับนี่ ดึงอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับ โอ้ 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 ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ ปลาดุกตัวงามอยู่ครับ เอา เอา ปลาดุกตัวงามครับ ปลาดุกตัวงาม เอา เก็บครับ เก็บ หลังนี้มีอาการครับ นี่มีอาการ เอ้า โอ้ ถืออยู่ครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ ปลาดุก ปลาดุก มื่นถึงมื่นโอ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก ตัวไข่อยู่ครับ โอ้ ตัวงามอยู่ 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 เอา เก็บครับ เก็บ เอา หลังนี่ถืกอยู่แล้วครับ โอ้ เป็นปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย เอา ปลาค่อน้อยครับ เอา ปลาค่อน้อยก็เอา ตื่มกันไป เอา ปลดครับ หลังนี้มีอาการหมูบเลยครับ หมูบเลย โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ย เอา ตัวงามครับ ตัวงาม ปลาช่อนไซส์สวย โอ้ เต็มกำพอดีเลยครับ เต็มกำพอดี เอา ปลดครับ ปลากดครับ ปลากด เอา ถืกปลากดหน่อย เอา ปลากด เอาขึ้นมา โอ้ ปลากดหน่อยครับ ปลากดหน่อย นะ ปลดครับ
นี่คือผลงานของการใส่เบ็ดในเที่ยวนี้เนาะครับเนาะ มีปลาค่อ ปลาดุกก็มี ปลามีหลายชนิด ได้เกือบหมดทุกแนวปลาโลด เอา พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ ประมาณอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็คงสิพบกันส่ำนี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาเจอกันใหม่อีกเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ